บ่อัน
อ่ามาออกมาลูกออกมา
ดึงอีหยังเกาะดึงอีหยังเกาะเขาเอิ้นอีหยังเกาะ
บ่ข่อยบ่หันเอาหอกข่อย
เขาเอิ้นอีหยังตุ้งน้ำน่ะแหม
จ่อไปยังจ่อแม่พี่อ้วนจ่อจ่อ
ฉีกตุ้งน้ำแหม ฮะเจาะตุ้งน้ำแหมเจาะตุ้งน้ำแหม
จ่อน้ำแตกจ่อน้ำแตก
ให้ให้มันเบ่งก่อนก็ได้
เบ่งก่อนอึบอีกหายใจอีกอึบนึงออกเลย
อึบอึบลูกอึบ
แล้วโทรศัพท์ไปใส่ ไปวัดทาราชลูกตาลเลยบ่ต้องเอาเครื่องออก
ได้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 อันนั้นแหม่
มันปวดหัวหลัง
มาซอยกันนี่แม่พ่อย
แค่จะโดนเติมเลยเจาะออกเจาะออกให้คอยได้ยัง
เอาลูกเอา
จ่อแตกพี่อ้วนจ่อแตกพ่อย
เจาะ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 
ถ้ามีคนจับซอยเขานั่นคือเขาก็เอาแห่สร้างบ่ไหว
ฉีกเลยฉีกเออเออเจาะออกจังซั่น
จ่อเลย
ดึงดึง
ดึงดึงดึง
ดึงดึง
ดึง
ดึง
ดึ
ดึง
ง เออดึงดึงดึงซอย
ดึง
โอ้ย
แน่ดึงซอยแน่
โอ้ย
แต่อ้วนไปจับสร้างซอยเขาแน่
โอ้ยลูก
เอาดึงดึง
เอา
แม่แม่
เอาคู่เสือคู่เสือ
ลูกสร้างเหรอแม่
โอ้ย โอ้ยออกปลอดภัยได้อลูกเด้อ้
เอ ยทำให้คุณเด้อ
โอ้ยคำคุณนะลูกเด้อโอ้ย
ข่อยบอกว่ามีคนจับสร้างซอยเขา
โอ้ย ตะขอตะขอแม่
จับ
ลิ้นลิ้นลิ้นเอาตะขอ
ละเอ้ยทำคุณ
เอาดึงดึงดึง
ทำคุณเด้อ
โอ้ย
มามาเลยล่ะ
โอ้ย ปลอดภัยลูกปลอดภัยโอ้
ออกมาออกออก
ย เอาขาเอาขาเอาขา
เอาออกไกลๆสร้างหน่อยดึงไกลๆดึงออกไกลๆก่อนเออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดึงออกไกลๆก่อนเออทำคุณเลยล่ะคนเก่ง
ไกลออกกันลูกโอ้ย คำคุณคำคุณลูก
เอ
โอ้โอ้
อทำคุณ
เอาเซ่เซ่เซ่
จกปากจกปากจกปากละเขาจกปากเขา
จก จกปากจกคอเลยล่ะ
อย่าเพิ่งอย่าไปทันหัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาทันโหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวเมียตัวเมียตัวเมีย
โอ้ยอีหลาอีหลา โอ้ย
ดูกู
โอ้
ละ
ยคำคุณคำคุณแข็งแรงลูกละ
ไม่คำพูดแล้วล่ะ
โอ้
เอาเอาเตะเตะเตะขี่ออกมาหน่อยยายขี่ออกมา
ย โอ้ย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 พาพาพาเอาพา
อุ้ยออกง่ายแห้ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีหลาแม่
ออกง่ายขนาดเลยแม่แม่เอ้ยออกง่ายแห้งลูกโอ้ยข่อยเหี่ยวหยด
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยแม่สั้นหมดอีหลา
ข่อยละโอ้ ยข่อยละตกใจแห้ง
ยังไม่ยังไม่ขี่
โอ้ย
ข่อยบ่มีมองอยู่
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยมองเหี่ยวแตกละ
เอาเอา อุ้ยนายย่ำเงียวแตก
ขี่ก้อนแรกสองแล้วขี่ก้อนแรกออกแล้ว
เยี่ยมค่ะ
อุ้ยอุ้ยอีหลาสิลูกแล้วปะลูก
ออกง่ายมากแม่แม่จ๋า
โอ้ ย โอ้ยคำคุณว่าอีหลายืนเลยวะปาดโอ้ย
มาไม่อีกเนี่ยค่ะเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ค่ะ
นี่นี่นี่
แม่หมอออก